พามาดูนะฮะ โดนแดดเผาจนฟอกเลยทีเดียว อันนี้คือโดนแบบเต็มๆเลยนะฮะ คือปกติผมก็จะมีสแลนมาปิดไว้นะครับ แต่ว่าครั้งนี้ก็ ก็ทดลองเปิด <coughs> ให้เขาลองโดนดู <coughs> ปรากฏ ก็โดนเบิร์นเลยล่ะ เนี่ย อย่างเช่นเนี่ย อย่างเงี้ย ไอ้นี่เป็นออกสีชมพูเลยอะ แต่มันก็สวยดีนะ แต่ว่าผมว่าดูท่าทางไม่ค่อยดีเท่าไหร่มั้ง นะเนี่ย ถ้าเป็นปกติ ผมเลี้ยงมามันจะไม่มีสีอะ ออกมามันจะเป็นสี เนี่ยน้ำตาลเนี่ย จะสังเกตว่าตรงปลายๆตรงเนี้ยก็จะเป็นสีชมพูนะ เนี่ยที่โดนแสงเนี่ย เนี่ย เนี่ย มอนตินี่คือแบบ ไอ้ตรงที่มันไม่โดนแสงมันก็จะยังเป็นสีปกติ อ่า ตรงที่มีสแลนคุมอยู่นะ แต่ถ้าเป็นแบบเนี้ย มีโดนแสงเนี่ย เขาก็จะเริ่มเหมือน เหมือนฟอกนะ เหมือนฟอกฟอกไป เดี๋ยวคาดว่าน่าจะเอาสแลนมาปิดน่าจะดีกว่า แต่ตัวนี้ไม่เป็นไรเลยนะ แสดงว่าตัวนี้ชอบแสงเหรอหรือยังไง อืม นี่โดนแสงตรงๆเลยล่ะ ร้อนมากตอนนี้ อ่ะ ก็ถือโอกาสอัปเดตไปด้วยเลยแล้วกันนะครับ ในบ่อ ตอนนี้ นี่ ไอ้นี่ก็คือ มันหักมาผมหักมา หลบหลบแดดไว้ หลบแสงไว้นะครับ อืม แอนนมกับการ์ตูนก็ยังปกติสุขดีนะฮะ ก็ส่วนใหญ่ยังไม่มีอะไรครับ กำลังรอลุ้นหน้าหนาวปีนี้ว่าจะหนาวแค่ไหน ก็ไม่อยากให้หนาวมากนะฮะ ก็เคยผ่านหน้าหนาวมา อุณหภูมิต่ำสุดก็อยู่ประมาณ สิบหก สิบเจ็ด นะครับ พวกโกฟพวกปั๊มปิ้งพวกเนี้ย ก็คือเขาจะแบบหดๆนะ นะ แต่ว่าพอมันผ่านหน้าหนาวไปปุ๊บ เขาก็ฟื้นตัวขึ้นมานะ เขาก็ค่อยๆฟื้นตัวขึ้นมาให้นะครับ อืม ขาหมูก็ยังปกติดีนะครับ แต่ก็ทับกันไปทับกันมานะ ตะไคร่ช่วงนี้ก็ค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียว นี่มีคนเก็บตะไคร่ให้อยู่นะ
ขโมยของ
ขโมยของ อ่ะ โอเคนะครับ ถ้ายังไงคลิปนี้ก็อัปเดตให้ชมเท่านี้นะฮะ